สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอกสกัดวันนี้นะคะ แมงมุมได้มาขึ้นเรือนะคะ ที่ท่าบ้านบ่อโทนะคะอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ แมงมุมจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปแลกความแปลกของถ้ำค่ะ ชื่อว่าถ้ำผีหัวโตค่ะแล้วตอนนี้นะคะโอ้เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากนะคะที่แมงมุมพามา อยากรู้นะคะว่าที่ถ้ำผีหัวโตนะคะ จะมีความแปลกยังไงนะคะ ตามแมงมุมไปเลยค่ะ
วันนี้นะคะจะพาไปดูผีหัวโต น่ากลัวจริงๆเลยค่ะ แค่ได้ยินชื่อก็ขนแขน stand up แล้วล่ะค่ะ ซึ่งผีตัวนี้นะคะ ขอบอกว่าไม่ธรรมดา ซึ่งเป็นภาพก่อนประวัติศาสตร์ มีทั้งภาพคนภาพสัตว์น้ำพวกกุ้งหอยปูปลานกทะเลภาพสิ่งของเครื่องใช้เยอะแยะไปหมดเลย ยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
เจอภูเขาขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ถ้ามองไกลๆเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับหัวกะโหลกนะครับก็เรียกว่า เข้าพี่สาวนะครับ แล้วก็มีสลับโดยภาพเขียนด้วย
โอ้โห ลายพงลายภาพยังคงเส้นคมชัดอยู่จนถึงทุกวันนี้
ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าภาพเขียนในถ้ำนี้นะคะ มีความแปลกมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะภาพ พี่หัวโตนะคะ แล้วก็มือสองมือนะคะ มือข้างหนึงนะคะ มี 5 นิ้วค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึงนะคะ มี 6 นิ้ว ใครนะคะสนใจนะคะ อยากจะมาแลเรื่องแปลกพะนีนะคะ ก็มาได้ค่ะ ที่ถ้ำผีหัวโตนะคะอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ
Okay.
จึงบอกเพื่อน